สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับช่อง Auto Review วันนี้ผมมีรีวิวแบบเจาะลึกของยานพาหนะรุ่นพิเศษสุดๆสำหรับสายแคมปิ้งและการเดินทางแฟลตๆคือ รุ่น 2026 Tricycle RV Camper ซึ่งเป็น RV ขนาดเล็กแบบ 3 ล้อที่กำลังถูกพูดถึงมากในวงการ วันนี้เราจะพาไล่ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะจริง และเรื่องราคาในภาพรวมเพื่อให้คุณได้เห็นภาพครบก่อนตัดสินใจครับ เริ่มต้นที่ภายนอกเลยครับ ตั้งแต่เห็นครั้งแรกคุณจะรู้สึกได้เลยว่านี่ไม่ใช่รถบ้านแบบธรรมดา แต่มีความคล่องตัวแบบ 3 ล้อที่ทำให้สามารถเข้าออกซอยหรือหาที่จอดได้ง่ายกว่า RV ขนาดใหญ่ทั่วไปตัวถังด้านหน้าเป็นล้อเดียว 3 ล้อซึ่งออกแบบมาให้ดูทันสมัยมาก พร้อมไฟหน้าเลดที่ถูกจัดวางในลักษณะเฉียบคมกระจกใหญ่ให้มุมมองรอบด้านมีหลังคาที่อาจติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนซึ่งช่วยเพิ่มความอิสระด้านพลังงาน ห้องโดยสารด้านหลังดูทรงพลังด้วยตัวถังที่ยาวพอประมาณ มีประตูสไลด์หรือประตูบานใหญ่ที่เปิดออกสู่พื้นที่พักผ่อนได้อย่างสะดวก จุดเด่นอีกอย่างคือล้ออัลลอยขนาดใหญ่พอสมควรเมื่อเทียบกับตัวรถไซส์นี้ และสีตัวถังที่มักจะออกแบบให้ดูพรีเมียม เช่นโทนเมทัลลิกหรือโทน two-tone ที่เน้นลายเส้นเพิ่มความโค้งมนและดูแอโรไดนามิก แม้จะเป็น 3 ล้อแต่ดีไซน์ไม่ได้รู้สึกเหมือนพ่วงท้ายบ้าน แต่เหมือน ยานพาหนะบ้าน ที่พร้อมลุยได้พูดถึงข้อดีคือความคล่องตัวในการจอดการหมุนตัวได้ง่ายกว่าและลดข้อจำกัดเรื่องขนาดแต่ข้อจำกัดก็มีครับเช่นความมั่นคงอาจไม่เท่ารถบ้าน4ล้อใหญ่ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ หรือเมื่อต้องขนของหนักมากๆ จากนั้นเรามาดูภายในกันครับเมื่อเปิดเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความอเนกประสงค์และความพยายามในการบรรจุฟีเจอร์ครบให้เหมือนบ้านเคลื่อนที่ โดยก่อนอื่นเบาะนั่งดูกว้างและนั่งสบาย แม้พื้นที่จะไม่ใหญ่เท่ารถรุ่นใหญ่แต่ดีไซน์ทำมาให้ใช้สอยพื้นที่ได้ดี เบาะผู้ขับ ผู้โดยสารด้านหน้าอาจเป็นแบบหมุนได้เพื่อใช้เป็นมุมนั่งเล่นหลังจอด ส่วนพื้นที่หลังคือห้องพักอาศัย มีโซฟาหรือเตียงที่สามารถแปลงสภาพได้ พับหรือยืดเพื่อใช้เป็นเตียงนอกจากนี้มีครัวขนาดกระทัดรัดซึ่งรวมถึงซิงค์ตู้เย็นขนาดเล็กเครื่องปรุงหรือแม้แต่เตาไฟฟ้าแบบพับได้รวมถึงช่องเก็บของหอลายจุดและชั้นวางของสำหรับแคมปิ้งทั่วไปถือว่าครบเครื่อง นอกจากนี้มีระบบไฟ LED ambient ไว้ปรับอารมณ์ภายในห้องน้ำเล็ก ในบางรุ่น พร้อมฝักบัวหรือโถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ รวมถึงหลังคาแบบเปิดได้หรือมีช่องสกายไลท์ซึ่งช่วยให้รู้สึกโปร่งและเชื่อมโยงธรรมชาตินอกตัวรถยนต์ และยังมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ชมวิวได้เต็มที่ ในแง่ของวัสดุแม้ไม่พรีเมียมหรูสุดๆ แบบบ้านเคลื่อนที่ระดับบนสุดแต่ถือว่าดูดีน่าใช้และอีกจุดที่ชอบคือการจัดระเบียบพื้นที่อย่างชาญฉลาด เช่นพับโต๊ะพับเตียงหรือแยกมุมพักผ่อน มุมนั่งเล่นได้ทำให้แม้จะใช้พื้นที่ไม่มากก็ยังใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นพื้นที่เสิร์ฟอาจไม่ใหญ่เท่ารถบ้านขนาดเต็มและน้ำหนักบรรทุกอาจถูกจำกัดทำให้ต้องคิดให้ดีหากจะใช้งานหนักหรือเดินทางหลายวันหลายคน ต่อกันที่สมรรถนะครับรุ่น 2026 Tricycle RV Camper ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางทริปเบาๆ โดยเบื้องต้นหลายรีวิวของรุ่น 2025 ที่ใกล้เคียงกันกล่าวว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าหรือไฮบริด ในรุ่นไฟฟ้าอาจใช้มอเตอร์ขนาดประมาณ 2,500-4,000 วัตต์พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมที่ให้ระยะขับขี่ราว 80-130 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง สำหรับรุ่นเล็ก ซึ่งสำหรับการใช้งานในเมืองหรือวันหยุดสั้นๆ ก็ถือว่าเพียงพอระบบส่งกำลังแบบ 3 ล้อทำให้ความเร็วสูงสุดอาจอยู่ราว 60-100 กิโลเมตร ชมขึ้นอยู่กับรุ่นและการออกแบบซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางบนถนนทั่วไป แต่ถ้าคุณคิดจะใช้บนไฮเวย์หรือขับระยะไกลอาจต้องเตรียมใจว่าค่าชะลอตัวและการชาร์จจะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผน นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยถูกออกแบบให้เข้าโค้งได้ดีในเมือง การจอดสะดวกและน้ำหนักที่เบากว่า RV ขนาดใหญ่ทำให้มีความคล่องตัวสูง ข้อดีอีกข้อคือการใช้พลังงานน้อยกว่า RV ขนาดเต็มส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เชื้อเพลิงหรือไฟฟ้าต่ำลงตามไปด้วย แต่ข้อจำกัดที่สำคัญคือพื้นที่ใช้งานอาจไม่กว้างมาก และความมั่นคงในสภาพถนนที่ขรุขระอาจสู้รุ่นใหญ่ไม่ได้ นอกจากนี้สนามชาร์จหรือระบบไฟฟ้ารองรับ off-grid อาจมีการจำกัดในไทย ดังนั้นหากคิดจะใช้แบบเดินทางไกลหรือออกนอกแผนที่เส้นทางหลัก อาจต้องเตรียมแหล่งไฟสำรองเช่นแผงโซลาร์หรือโหมดชาร์จแบบพกพา สุดท้ายเรื่องราคาและความคุ้มค่าครับสำหรับรุ่น 3 ล้อ RV แบบนี้มีการอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลของผู้ผลิตจีนเอเชีย ว่ารุ่นพื้นฐานอาจเริ่มต้นได้ที่ประมาณ 10,101 ดอลลาร์ ราว 370,000 ถึง 400,000 บาทแล้วแต่ค่าแลกเปลี่ยนและออปชั่น โดยเป็นรุ่นที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า 60V 4,000W แบตลิเธียมและบางรุ่นมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้ง ในขณะที่รุ่นอัปเกรดหรือมีออปชั่นเสริม เช่นพลังแบตใหญ่ขึ้นระบบไฟฟ้า off-grid หรือวัสดุตกแต่งภายในพรีเมียมราคาอาจพุ่งไปถึง 12,000 ดอลลาร์ถึง 13,000 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นส่วนในตลาดไทยเมื่อรวมค่าขนส่งนำเข้าภาษีและออปชั่นอาจทำให้ราคาสูงกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่เมื่อเทียบกับ RV ขนาดเต็มที่อาจมีราคาหลักล้านบาทแล้ว ตัวนี้ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้น ชีวิตบ้านเคลื่อนที่ ด้วยงบประมาณไม่สูงจนเกินไปสำหรับความคุ้มค่าหากคุณเป็นคนที่เดินทางเดี่ยวหรือ2คนใช้งานในระยะไม่ไกลมาก หรือต้องการจับจองพื้นที่แคมป์หรือจอดในเมืองเป็นครั้งคราว รถรุ่นนี้คือ คุ้มค่า จริงๆ แต่หากคุณมีครอบครัวใหญ่เดินทางบ่อย หรือระยะไกลบ่อยครั้ง คุณอาจต้องพิจารณาว่าพื้นที่ห้องพักและสมรรถนะจะเพียงพอหรือไม่ ก่อนจบผมอยากให้คุณพิจารณา 2-3 จุดครับ ว่าคุณเดินทางแบบไหนใช้บ่อยแค่ไหนจอดแบบไหนเข้าออกซอยหรือ outdoor มากกว่ากัน และงบประมาณของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะรุ่น 2026 Tricycle RV Camper เหมาะมากกับชีวิตที่อยากได้ความอิสระ เคลื่อนตัวง่ายจอดได้ใกล้เมืองหรือใช้ในวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ถ้าคุณอยาก บ้านเคลื่อนที่ แบบเดินทางไกลหลายวันหลายคืนหลายคนหลายสัมภาระอาจต้องมองเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นสรุปแล้วรถรุ่นนี้คือการผสมผสานที่น่าสนใจของ ความเคลื่อนไหวได้ บวก พักผ่อนได้ ในขนาดกระทัดรัดภายนอกทันสมัยภายในอเนกประสงค์สมรรถนะเหมาะสำหรับเมืองและทริปเบาๆ และราคาที่เริ่มจับต้องได้หากใครอยากเป็นเจ้าของบ้านเคลื่อนที่สไตล์ใหม่ ผมว่าไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าคุณอยากผมสามารถช่วยหา